Sex Change Male to Female ตอนเทคนิคต่อลำไส้ Colovaginoplasty ทุกคนรู้ไหมว่าในการเปลี่ยนเพศ นอกจากใช้ผิวหนังองคชาตแล้ว ยังสามารถต่อลำไส้ เพื่อเพิ่มความลึกของช่องคลอดได้อีกด้วยนะ แถมในบางรายสามารถผลิตน้ำหล่อลื่นได้อีกด้วย เทคนิคนี้เรียกว่าการต่อลำไส้ มักใช้ในสาว trans ที่อวัยวะเพศเล็ก หรือ take ฮอร์โมนมานาน เพราะขนาดอวัยวะเพศชายส่งผลต่อความลึกของช่องคลอด โดยปกตินิยมสร้างให้ลึก 4-6 นิ้ว ซึ่งข้อดีของเทคนิคนี้คือ มีผนังหนากว่าเทคนิคอื่นและไม่ตีบตัน แต่ยังไงก็ยังต้องขยายช่องคลอด เพื่อป้องกันการหดของปากช่องคลอดอยู่ดีนะจ๊ะ เอาล่ะ จะมีขั้นตอนใดบ้าง ไปดูกันเลย เริ่มแรกเราจะเริ่มจากวัดขนาดความกว้าง และความยาวขององคชาตเดิมค่ะ เราจะจิ้มหา perineum หรือฝีเย็บ เมื่อเจอแล้วก็ mark จุดผ่าสำหรับทำช่องคลอด เสร็จแล้วใช้เครื่องจี้ไฟฟ้ากรีดตามรอย mark เลย จากนั้นจึงเข้าสู่ขั้นตอนที่ยากเวอร์ นั่นคือการกรีดเลาะโพรงเพื่อสร้างช่องคลอด โดยใช้เครื่องจี้เจ้าเก่าเจ้าเดิม กรีดแนวขวางเข้าไปบริเวณหลัง prostate gland และ rectum หรือตรงระหว่างต่อมลูกหมากและไส้ตรงนั่นเอง ซึ่งขั้นตอนนี้จะต้องระมัดระวังอย่างมากเด้อ เพราะอาจกรีดโดนท่อปัสสาวะได้จ้ะ บอกเลยว่าตอนเลาะเนี่ยปาดเหงื่อสุด เมื่อสร้างช่องคลอดเสร็จแล้ว ก็ถึงขั้นตอนบอกลาเจ้าสองก้อนค่ะ โดยเราจะกรีดตามรอย mark จนถึงใต้ฐานองคชาต ใช้คีมห้ามเลือด แล้วก็ตัด testis หรืออัณฑะออกไปเลยค่ะ จากนั้นนำส่วนเกินของ scrotum หรือหนังหุ้มอัณฑะไปขึ้นรูปเป็นช่องคลอดค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ ท่อปัสสาวะชายจะยาวกว่าท่อปัสสาวะหญิง เพราะงั้นจึงต้องตัดท่อปัสสาวะให้สั้นลง โดยเริ่มจากกรีดตรงท่อปัสสาวะ เราจะเจอกับสายที่เสียบไว้ด้านบน ตัดท่อปัสสาวะ แล้วก็เสียบสายสวนปัสสาวะลงไปใหม่ เย็บให้เรียบร้อยก็เสร็จแล้วค่ะ และในที่สุดเราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่เป็น main ของการเปลี่ยนเพศกันค่ะ โดยเราจะเริ่มจากการเอา penile skin หรือผิวหนังองคชาตออกมาก่อน ใช้เครื่องจี้ไฟฟ้ากรีดแนวขวางบริเวณรอบๆ shaft penis จากนั้นม้วน penile skin ออกมาเลยค่ะ เสร็จแล้วก็มาสร้าง clitoris กันค่ะ โดย mark รอยตามแบบแล้วก็ตัดตามรอย นำ corpus cavernosum ออก เก็บส่วนหัวองคชาตหรือ glans penis ไว้ ตัดแต่งให้เล็กลงเหมือน clitoris และทำให้ prepuce หรือหนังหุ้มปลายองคชาตกลายเป็นแคมใน หรือ labia minora แล้วเย็บ scrotum กับ penile skin เข้าด้วยการใช้แท่งโมม้วนผิวหนังองคชาตกลับเข้าไปในปากช่องคลอดก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปคือการส่องกล้องเพื่อตัดลำไส้ใหญ่ ส่วนของลำไส้ใหญ่ที่นิยมใช้ในการต่อคือ sigmoid colon rectum โดยจะเปิดแผลเล็กๆ 3-4 แผลสำหรับใส่อุปกรณ์ส่องกล้อง ข้อควรระวังในขั้นตอนนี้คือการระวังไม่ให้เลือดออก โดยห้ามตัดโดนเส้นเลือดแดงโดยเด็ดขาด และใช้อุปกรณ์จี้ในการตัดเพื่อห้ามเลือด เมื่อได้ลำไส้แล้วต่อกับ penile skin ที่ได้เย็บไว้ โดยใช้แท่งโมเพื่อขึ้นรูป เมื่อต่อเสร็จแล้วก็กลับไปเย็บลำไส้ใหญ่ส่วนที่โดนตัดให้ติดกันดังเดิม แค่นี้เราก็จะได้ช่องคลอดเทียมแล้วค่ะ นั้นขั้นตอนต่อไปคือการทำให้ภายนอกเหมือนของผู้หญิง โดยกรีดบริเวณผิวหนังที่ดึงลงมา แล้วสอดสายท่อปัสสาวะขึ้นมา จากนั้นก็เย็บรอยกรีดกับแคมน้อยที่สร้างจาก prepuce เข้าด้วยกัน และก็เย็บ scrotum ให้รูปทรงเป็นแคมนอก หรือ labia majora นั่นเอง เท่านี้ก็เสร็จแล้ว บอกเลยว่าเลิศเวอร์ และนี่คือก่อนและหลังทำค่ะ โดย glans penis กลายเป็น neoclitoris penile skin บวก sigmoid colon กลายเป็น vagina canal prepuce กลายเป็น labia minora scrotum กลายเป็น labia majora ค่ะ วันนี้คลาสเรียน sex change ของคุณหมอแองจี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย